คุณเคยเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน แล้วสงสัยไหมครับ ว่าในหมู่ดวงดาวนับพันล้านดวงที่ส่องแสงอยู่นั้น เราคือสิ่งมีชีวิตเดียวจริงหรือ นักดาราศาสตร์บอกว่าเฉพาะในทางช้างเผือกของเราก็มีดาวฤกษ์กว่า สองร้อยถึงสี่ร้อย พันล้านดวง และในจักรวาลทั้งหมด มีกาแล็กซีอีกนับล้านล้านแห่ง ถ้าแค่หนึ่งในล้านของดาวเหล่านี้มีดาวเคราะห์ที่เหมือนโลก นั่นก็หมายความว่าอาจมีดาวคล้ายโลกอยู่เป็นพันล้านดวง คำถามคือ ในที่ใดที่หนึ่งอาจมีสิ่งมีชีวิตกำลังมองท้องฟ้าเหมือนเรา และสงสัยเช่นเดียวกันว่า เรามีเพื่อนอยู่ไหมในจักรวาลนี้ แต่นี่แหละครับ ปริศนาใหญ่ของมนุษย์ เราเรียกมันว่าเฟอร์มิพาราดอก ถ้าโอกาสสูงขนาดนั้น ทำไมเรายังไม่เจอใครเลย คำตอบมีหลายทฤษฎี บางทีพวกเขาอาจอยู่ไกลเกินไป บางทีอารยธรรมต่างๆอาจล่มสลายก่อนจะติดต่อกับเราได้ หรือบางที พวกเขาอาจเฝ้าดูเราอยู่ โดยไม่ยื่นมือเข้ามา เหมือนมนุษย์ที่ยืนมองสัตว์ในสวนสัตว์ สิ่งที่เรารู้แน่ชัดคือ เรายังไม่เจอหลักฐานตรงๆของสิ่งมีชีวิตนอกโลก แต่ทุกการค้นพบไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งบนดาวอังคาร หรือโมเลกุลอินทรีย์ในอวกาศก็ค่อยๆบอกเราว่า เราอาจไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะเมื่อคุณมองขึ้นไปบนฟ้าสิ่งที่เห็นไม่ใช่แค่ดวงดาวแต่มันคือคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งของมนุษยชาติ จักรวาลมีชีวิตอื่น หรือเราคือความโดดเดี่ยวเพียงหนึ่งเดียว ในตอนแรกเราพูดถึงความเป็นไปได้ที่สิ่งมีชีวิตอาจมีอยู่มากมายในจักรวาล แต่คำถามที่ใหญ่กว่าคือ แล้วเราจะมีโอกาสได้เจอกันหรือไม่ ถ้าพูดกันตรงๆ โอกาสเจอสิ่งมีชีวิตแบบจุลินทรีย์ค่อนข้างสูงครับ เพราะดาวเคราะห์และดวงจันทร์หลายดวงในระบบสุริยะของเรา เช่นดาวอังคาร ยูโรปา เอนเซลาดัส ต่างมีหลักฐานว่าน่าจะเคยมีน้ำ หรืออาจซ่อนมหาสมุทรอยู่ใต้พื้นผิว น้ำก็คือกุญแจสำคัญของสิ่งมีชีวิต ในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าเราอาจได้คำตอบว่ามีสิ่งมีชีวิตเล็กๆอยู่ใกล้ตัวเราหรือไม่ แต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตชาญฉลาดที่เราจะพูดคุย หรือติดต่อกันได้ เรื่องนี้ยากกว่ามาก เพราะระยะทางในจักรวาลมันใหญ่อย่างเหลือเชื่อ ดาวที่ใกล้ที่สุดจากโลกก็ยังห่างออกไปกว่า สี่ ปีแสง นั่นหมายความว่า ต่อให้ส่งสัญญาณวิทยุออกไปวันนี้ กว่าจะถึงเขาก็อีก สี่ ปีและกว่าจะได้คำตอบกลับมา ก็อีก สี่ ปีรวมเป็น แปด ปีเพียงเพื่อทักทายว่า สวัสดี ยิ่งถ้าเป็นอารยธรรมที่อยู่คนละกาแล็กซี่กับเรา นั่นคือระยะทางหลายล้านปีแสง ความหวังที่จะได้พบเจอกันจริงๆ ในชั่วชีวิตของมนุษย์จึงแทบเป็นศูนย์ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่หยุดค้นหา เรามีโครงการ เอส อี ที ไอ ที่ฟังสัญญาณจากอวกาศตลอดเวลา เรามีกล้องโทรทรรศน์อย่างเจมส์เว็บบีที่พยายามตรวจหาลักษณะก๊าซชีวภาพในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบ และทุกการค้นพบเล็กๆ ก็คือการเดินเข้าใกล้คำตอบทีละก้าว สรุปแล้ว โอกาสเจอสิ่งมีชีวิตแบบง่ายๆ ในระบบสุริยะเราสูงและอาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ แต่โอกาสเจออารยธรรมที่ฉลาดพอจะพูดคุยกับเราได้ ยังน้อยมาก แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ บางทีคำตอบอาจไม่ใช่แค่ว่า เราจะเจอไหม แต่คือ เราพร้อมแล้วหรือยังถ้าเจอจริงๆ เพราะการได้พบสิ่งมีชีวิตอื่นอาจเปลี่ยนทุกอย่างที่เรารู้เกี่ยวกับจักรวาล และเปลี่ยนความหมายขององค์การเป็นมนุษย์ไปตลอดกาล